สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกติดาวโจนส์ star นะครับเนาะวันนี้ดาวโจนส์ปกติไม่มีนะครับพี่ๆหยุดนะครับหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับผมลงแนวทางดาวโจนส์ star ให้นะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็แนวทางของเราวันที่ 16 เนาะ16 กันยายน 2566 นะครับ ก่อนจะไปดูของวันที่ 16 มาดูของวันที่ 15 ก่อนนะครับลาวกาชาดผมให้ 3 กับ 9 ไป ผลที่ออก 356 กับ 00 นะครับพี่ในรอบนี้หลุดนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับผม 3 ก็ไปอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ ส่วนในดาวโจนส์ VIP ผมให้ 5 กับ 1 ไปผลที่ออก 0 2 8 7 1 7 1 7 1 7 1 ไม่มีนะครับพี่ นอนเน้น 18 ออก 28 นะครับน่าเสียดายนะครับแต้มเดียวเองนะครับ ก็ใครวิ่งรุ่นที่1นะครับเข้าไปที่ 71 นะครับรอบนี้ ส่วนดาวโจนส์ปกติให้ 6 กับ 8 ไปนะครับผลที่ออก 824 กับ 87 นะครับพี่ นะครับผม 3 ตัวเนาะ6 6 8 2 อันนี้ 8 2 4 นะครับผิดตัวเดียวนะครับ ของเรานะครับพี่ของเราก็ ใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ 87 นะครับ ก็สรุปแล้วมาแค่สายรูดใน 2 รอบนะครับหลุดไป 1 รอบนะครับสายเจาะช่วงนี้ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับ ส่วนในทางของค่ำคืนนี้นะครับผมก่อนไปรับชมก็ ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าอาจจะเพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆลาวกาชาดรอบแรกผมได้เลข 1 กับเลข 5 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 1 นะครับผม 50 51 53 10 13 16 นะครับเม็ดเดียว 510 นะครับผม นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข 3 แล้วก็เลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 3 นะครับผม 72 73 78 31 32 38 นะครับเม็ดเดียว 738 นะครับ นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับดาวโจนส์ star ผมได้ 2 กับ 8 นะครับพี่สายรูดผมให้ไปที่เลข 8 นะครับ เมื่อคืนนี้เนาะดาวโจนส์ผมลืมบอกนะเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เนี่ยผมชอบเลข 8 มากนะครับแต่เสียดายที่ตัวเจาะไม่มานะครับถ้าเกิดใครรูดตามผมเมื่อคืนนี้ เด้งๆนะครับปังๆเลยนะครับเพราะว่า บางวัน มันชอบนะครับพี่ชอบแบบเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ผมพูดไปในคลิปว่าผมชอบแบบส่วนตัวด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนาะ นะครับถ้าเกิดใครตามผมก็สายรูดก็ได้เฮนะครับส่วนสายเจาะก็ขอโทษนะครับพี่ๆเนาะไม่มาเลยเมื่อคืนนี้8กับ2นะครับ21 23 26 81 83 86นะครับเนาะเมื่อคืนนี้ไม่มาขอให้มาวันนี้ก็แล้วกันนะครับพี่2ตัว286นะครับ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลงแนวทางในลาวเช้าให้นะครับพี่ๆเนาะนะครับเนาะท่านใดรอติดตามก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆนะครับสมาชิกทุกท่านโชคดีกันทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ